สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Jingle Belle Channel นะคะ ตอนนี้นะคะก็ใกล้เทศกาลวาเลนไทน์แล้วนะคะ วันนี้ค่ะเบลก็จะมาชวนแต่งเค้กวาเลนไทน์นะคะ เป็นสไตล์มินิมอลนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเบลจะใช้เนื้อเค้กขนาดหนึ่งปอนด์ค่ะ แล้วก็จะเอามาผ่าครึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปาดครีมค่ะ เสร็จแล้วก็จะปาดครีมสีขาวให้ทั่วเลยนะคะ ตัวเค้กนะคะ เดี๋ยวเบลจะใช้สีขาวนะคะ ก็จะบีบสีขาวให้ทั่วเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ที่ปาดนะคะ ค่อยๆปาดค่ะ ค่อยๆแตะเค้กเบาๆนะคะ แล้วก็หมุนแป้นค่ะ ด้านบนนะคะ เราก็ค่อยๆเก็บเข้ามาค่ะ ตัวนี้นะคะเบลจะบีบเติมช่วงขอบนิดนึงค่ะ ตัวนี้เราจะปาดเป็นขอบย่นนะคะ ตัวนี้นะคะขอบด้านบนค่ะเบลจะไม่ได้เก็บให้เขาเรียบนะคะ ก็จะให้เขาเป็นขอบย่นๆค่ะ เสร็จแล้วด้านข้างนะคะ เราจะใช้สเปตูล่าค่ะ เราจะมาทำลายให้เขาไม่เรียบนะคะ ค่อยๆปาดเปิดๆค่ะ ให้เขาดูไม่เรียบนะคะ ตอนนี้นะคะพอเราปาดเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวด้านบนนะคะ เราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ มาวาดเป็นรูปหัวใจนะคะ ต่อไปนะคะเบลก็จะใช้ครีมสีแดงค่ะ ตัวนี้นะคะสีแดงค่ะ ถ้าใครอยากให้เข้มนะคะ เราก็ผสมสีนะคะ แล้วก็ไปบ่มสีในตู้เย็นค่ะ สีเขาจะเข้มขึ้นค่ะ เราก็ใช้ครีมสีแดงนะคะ บีบข้างในค่ะ ตัวหัวใจนะคะ เวลาที่เราวาดค่ะ เราก็จะวาดเข้ามาข้างในนะคะ ไม่ถึงกับขอบที่เราขีดไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ระบายสีข้างในค่ะ ไม่ต้องบีบหนามากนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้สเปตูล่านะคะ มาเกลี่ยข้างในค่ะ เกลี่ยให้เขาออกไปถึงเส้นที่เราขีดไว้นะคะ ตัวนี้นะคะเราจะเกลี่ยเกินๆค่ะ ไม่ต้องกลับเรียบร้อยมากนะคะ เขาก็จะเป็นรูปหัวใจแล้วนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับสีเปิดๆนิดนึงค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเขียนคำว่า love นะคะ ข้างในค่ะ ก็จะใช้ไม้จิ้มฟันลากก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะเบลจะตัดปลายถุงนะคะ ก็จะใช้สีแดงกับสีขาวค่ะ ตัวนี้นะคะจะเขียนด้วยสีแดงก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะเบลก็จะเขียนทับด้วยสีขาวค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะก็จะตกแต่งเขาด้วยเม็ดมุกสีขาวนะคะ เขาก็จะได้ไม่ดูโดดเกินไปค่ะ แบบแรกก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก้อนที่สองนะคะ เบลก็จะบีบสีขาวเหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้นะคะเบลก็จะไม่ได้เก็บขอบเหมือนเดิมนะคะ ก็จะให้ขอบเขาเป็นย่นๆค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเขียน Happy Valentine นะคะ ก็จะใช้ไม้จิ้มฟันลากก่อนค่ะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเบลก็จะใช้สีขาวนะคะ เขียนลงไปชั้นหนึ่งก่อนค่ะ อีกชั้นหนึ่งนะคะ เราก็จะเขียนด้วยสีแดงค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะใช้สีแดงค่ะ ก็ตัดปลายถุงให้กว้างออกนิดนึงนะคะ เราจะมาบีบเป็นรูปหัวใจค่ะ เวลาที่เราจะบีบเป็นหัวใจนะคะ เราก็จะเอียงมือนิดนึงค่ะ บีบเฉียงลงมาแบบนี้นะคะ แล้วอีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็จะเฉียงกลับค่ะ แบบนี้นะคะ เฉียงลงมาค่ะ ตัวนี้นะคะเบลก็จะบีบด้านบนด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยตกแต่งด้วยเม็ดมุกสีขาวอีกนิดนึงค่ะ ก้อนที่สองก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากเลย ตอนนี้ก็เสร็จทั้งสองก้อนแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย ตอนนี้นะคะก็จะเป็นสไตล์มินิมอลแบบเกาหลีนะคะ เรียบๆ น่ารักน่ารักค่ะ ยังไงว่างๆเพื่อนๆก็ลองไปฝึกทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ บ๊ายบาย